สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับต้อง Cookie Land Shop เลยนะครับบริการเติมเกม FreeFire ราคาถูกนะครับทั้ง UID และ ID Password และยังมีเกมออนไลน์อื่นๆอีกมากมายนะครับเติมไวรวดเร็วทันใจต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
ทุกคนเบื่อกันไหมครับ รหัสตัวเองที่ชุดน้อย skin ปืนน้อย ยิงไม่คมสู้ตี้อื่นก็ไม่ได้ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ เพจรีช็อปซื้อขายรหัส FreeFire มีรหัส FreeFire จำหน่ายจำนวนมาก คุ้มกว่าเติมเองทุก ID อย่างแน่นอนครับ และยังมีบริการรับซื้อรหัส FreeFire จำนวนมาก ตั้งแต่งบ 100 บาทจนถึง 100,000 บาทกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่ร้อนเงินเลิกเล่นรีบใช้ตังค์ทักเพจหรือเฟซแอดมินลีมาขายได้เลยครับ ปลอดภัยแน่นอนครับแอดมินกลุ่มซื้อขายรหัส FreeFire หลักแสนมากกว่า 10 กลุ่ม และสำหรับใครที่บอกว่ามาจากช่อง LIGHTSTRONG นะครับผมรับไปเลยโปรโมชั่นพิเศษลด 99 บาททุก ID เลยนะครับ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ใครที่สนใจลิงก์ใต้คลิปและใต้คอมเมนต์นะครับ ไปจัดกันเลยครับ รออะไรครับ let's go
โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับอยู่กับผม LIGHTSTRONG กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พักเรื่อง FreeFire ไว้ก่อนวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าภาพสวยสำหรับเกม GTA San เวอร์ชัน mobile นะครับแน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับผม GTA San เวอร์ชัน mobile เนี่ยมีเวอร์ชัน The Trilogy ออกมาให้เล่นเรียบร้อยแล้วครับผมก็เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 14 ที่ผ่านมาครับแต่ว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่า GTA San เวอร์ชัน The Trilogy นะครับเป็นเวอร์ชันที่มีกราฟิกค่อนข้างสูงแล้วก็มีขนาดไฟล์ค่อนข้างเยอะนะครับและที่สำคัญนะครับผม GTA San เวอร์ชัน The Trilogy นะครับผมรองรับเฉพาะมือถือบางรุ่นเท่านั้นนะครับใครที่มีมือถือสเปคต่ำๆเนี่ยเล่นไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับและอีกอย่างนะครับผม GTA San เวอร์ชัน The Trilogy นะครับเป็นแพลตฟอร์มของ Netflix นะครับคุณต้องเป็นสมาชิกรายเดือนของ Netflix นะครับถึงจะสามารถเล่นเกม GTA San เวอร์ชัน The Trilogy ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีโทรศัพท์แรงแต่ว่าไม่ได้เป็นสมาชิกของ Netflix ก็ไม่สามารถเล่นได้นี่จึงเป็นข้อถกเถียงให้กับแฟนเกม GTA San เวอร์ชันมือถือนะครับวันนี้ผมก็เลยตัดปัญหาตรงนั้นไปนะครับผมมือถือกากไม่ต้องเป็นสมาชิก Netflix ก็สามารถเล่นเกม GTA San ได้แบบภาพสวยๆอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับตอนนี้ผมเล่นในเวอร์ชัน Original นะครับเป็นเวอร์ชัน Rockstar เลยนะครับที่มีให้โหลดใน Play Store มาตั้งนานแล้วนะครับใครที่มีมือถือต่ำๆก็คิดว่าน่าจะเล่นได้นะครับเพราะว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ไม่กินพื้นที่เยอะจนเกินไปนะครับถ้าเป็นเวอร์ชัน The Trilogy ที่ผมลองโหลดรวมติดตั้งแล้วเนี่ยนะครับก็ประมาณ 7-8 กิกเลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างหนักเครื่องมากๆเลยนะครับแน่นอนว่าใครที่มีมือถือสเปคต่ำๆพื้นที่น้อยๆเนี่ยน่าจะเล่นไม่ไหวนะครับก่อนที่จะเข้าไปดูการตั้งค่ายังไงให้ภาพสวยอย่างนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กับ LIGHTSTRONG ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม let's go เรามาดูที่การตั้งค่ากราฟิกตัวเกมกันก่อนนะครับสำหรับตัวเกมนะครับการตั้งค่าเนี่ยก็คือหัวข้อแรกนะครับมันจะเป็นการปรับความสว่างนะครับความสว่างก็คือถ้าเราเลื่อนหลอดสีเขียว สูงมากเท่าไหร่นะครับตัวเกมก็จะสว่างมากเท่านั้นนะครับแต่ว่าผมจะปรับเป็นสัก 60 นะครับพอดีนะครับสว่างมากเกินไปก็ดูไม่ดีนะครับทุกคนหัวข้อต่อมานะครับตัวนี้จะเป็นกราฟิกภายในเกมนะครับถ้าเราปรับสูงๆเนี่ยนะครับผมตัวเกมก็จะภาพคมภาพสวยมากขึ้นนะครับซึ่งสำหรับ GTA San เนี่ยนะครับมันปรับภาพสูงสุดได้ที่ Max นะครับแต่ว่าผมมองว่าระดับ High กับ Max เนี่ยมันไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยปรับเป็น High ก็พอนะครับเพื่อเราจะได้เล่นลื่นด้วยนะครับแล้วก็ความต่างมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับหัวข้อต่อมาคือหัวข้อที่3นะครับ Resolution เนี่ยจะเป็นความละเอียดภายในเกมนะครับถ้าเราปรับมากเท่าไหร่นะครับเม็ดพิกเซลภายในเกมก็จะละเอียดมากเท่านั้นนะครับหรือถ้าเราปรับต่ำๆเนี่ยนะครับตัวเกมก็จะมีรอยหยักค่อนข้างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปรับสูงๆเอาไว้นะครับตัวเกมจะได้ภาพสวยคมชัดแล้วก็ลดรอยหยักด้วยนะครับผมหัวข้อต่อมานะครับคือหัวข้อที่4นะครับตัวนี้จะเป็นระยะทางนะครับหรือว่ามุมมองที่กว้างขึ้นนะครับถ้าเราปรับต่ำๆเนี่ยมุมมองมันก็จะดูสั้นลงนะครับอย่างเช่นการโหลดภาพเนี่ยมันก็จะดูสั้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเราปรับสูงๆเนี่ยนะครับผมการโหลดภาพมันก็จะดูกว้างขึ้นนะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับผมมันจะค่อนข้างกินสเปคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมจะปรับไว้ที่ประมาณ 45 แล้วกันนะครับเพื่อให้ตัวเกมมันเล่นลื่นด้วยนะครับผมหัวข้อต่อมานะครับ Shadow แน่นอนก็คือเงานะครับผมจะปรับเป็นแบบคลาสสิกนะครับแล้วก็หัวข้อต่อมาตรงนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะครับหัวข้อต่อมาเนี่ยก็คือจะเป็นรายละเอียดหรือว่าการสะท้อนของรถนะครับหรือว่าพวกยานพาหนะต่างๆนะครับถ้าเราปรับเป็นแบบ max เลยเนี่ยสังเกตที่รถนะครับเห็นไหมฮะภาพมันจะสวยมากๆเลยนะครับจะมีเงาสะท้อนที่ดูสมจริงมากๆเลยนะครับนี่คือการอัปเดตมาใหม่นะครับสำหรับเวอร์ชั่นมือถือปรับภาพเป็นแบบ max เลยนะครับตัวรถก็จะดูสมจริงมากขึ้นนะครับอย่างที่คนเห็นเลยนะครับผมมีเงาสะท้อนคือแบบสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็สีของรถก็จะสดด้วยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปปรับเล่นกันดูนะครับแต่ว่าก็จะกินสเปคเข้าไปอีกในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าแลกมากับภาพที่สวยขึ้นก็คุ้มมากๆเลยนะครับส่วนหัวข้อรองสุดท้ายแล้วก็สุดท้ายเนี่ยไม่ต้องไปปรับอะไรมันนะครับก็เอาไว้อย่างนี้แหละประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าภายในตัวเกมนะครับที่เป็นเวอร์ชันอัปเดตล่าสุดนะครับของเวอร์ชันมือถือนะครับต่อมานะครับคือการตั้งค่าผ่านตัวซอฟต์แวร์ของมือถือนะครับสำหรับน้องๆที่ใช้มือถือรุ่นใหม่ๆปัจจุบันนี้ก็มือถือจะมีเขาเรียกว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่เอาไว้สำหรับ boost เกมนะครับผมน่าจะมีกันแทบทุกเครื่องนะครับแต่ละรุ่นก็จะมีหน้าตาที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่โดยรวมแล้วองค์ประกอบก็จะคล้ายๆกันนะครับสำหรับรุ่นที่ผมใช้จะเป็น POVA นะครับหรือว่าเป็น Tecno นะครับผมซึ่งรุ่นนี้นะครับผมจะมีซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า Panther Engine นะครับซึ่งถ้าใครใช้รุ่นเดียวกันก็ไปตั้งค่าตามได้นะครับหรือว่าถ้าใครใช้ Redmi Realme พวกนี้นะครับที่เป็นมือถือเล่นเกมนะครับก็จะมีซอฟต์แวร์ที่คล้ายๆกันนะครับถ้าใครนะครับมีซอฟต์แวร์แบบนี้ในมือถือให้เรามาที่ตั้งค่านะครับผมเสร็จแล้วนะครับเลื่อนลงมาที่ด้านล่างสุดเลยนะครับผมมันจะมีคำว่า Engine ET นะครับผมสำหรับรุ่นอื่นเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้เขียนแบบนี้แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยองค์ประกอบก็จะคล้ายๆกันนะครับกดเข้ามานะครับผม เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีคำว่าปรับประสิทธิภาพกราฟิกเกมนะครับ ถ้าใครยังไม่กดเปิดนะครับ ตรงนี้ให้เราไปเปิดนะครับ ภาพในเกมจะดูสดสวยมากขึ้นนะครับ ส่วนต่อมาก็คือการปรับปรุงกราฟิกนะครับ ให้เรากดไป1ทีนะครับ ตรงนี้แหละคือสิ่งสำคัญที่ทำให้ตัวเกมสวยขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่าจะมีภาพจำลองนะครับของตัวเกมนะครับ ถ้าเราอยากจะให้ตัวเกมมันสวยขึ้นนะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ เราจะเห็นคำว่าโหมดเพิ่มประสิทธิภาพ ให้เรากดไป1ทีนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกระดับโทนสีของตัวเกมได้นะครับถ้าเราชอบแบบคลาสสิกตัวเกมก็จะ run แบบเกมปกตินั่นแหละ ก็คือภาพของมันปกติเลย แต่ถ้าอยากให้ตัวเกมมันสีสดสวยมากขึ้นนะครับ ให้เราเลือกคำว่าสีสดใสนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวภาพจำลองก็จะสีสวยแล้วก็สีสดมากขึ้นนะครับ การตั้งค่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้มือถือรุ่นใหม่ๆนะครับ สามารถปรับทางซอฟต์แวร์ของมือถือได้เลยนะครับผม และอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับสำหรับตัวเกมเวอร์ชัน Original ใน Play Store นะครับเขาได้มีการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งเป็นการอัปเดตที่ทำให้ตัวเกมเนี่ยมีภาพที่สวยขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่ผมมองว่าหลายคนน่าจะชอบนะครับคือตัวเกมตอนนี้นะครับเราสามารถเล่นได้แบบ 60 เฟรมแล้วนะฮะหลายคนอาจจะเคยเล่น GTA San แบบ 30 เฟรมมาแล้วเบื่อกันนะฮะไปลง mod 60 เฟรมบ้างนะครับหลายคนชอบทำกันนะครับแต่ตอนนี้นะครับทาง Rockstar เนี่ยนะครับได้ทำการปรับปรุงอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันไม่มีข้อยืนยันแต่ผมเคยเล่นในเวอร์ชันมือถือ Original เนี่ยภาพมันจะไม่ได้ลื่นแบบนี้นะครับแต่เวอร์ชันล่าสุดที่ผมลองโหลดมาเล่นเนี่ยบอกเลยว่าภาพมันลื่นขึ้นมากนะครับเหมือนกับ 60 เฟรมเลยอาจจะวิ่งไม่ถึงนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ 50 นะครับแต่ว่าเราจะสังเกตว่าตัวเกมเนี่ยลื่นขึ้นมากๆเลยนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ตัวเกม run เพียงแค่ 30 fps เท่านั้นเพราะว่าเกมมือถือยุคใหม่ๆนี้นะครับก็เป็น 60 เฟรมกันหมดแล้วนะครับการเล่นแบบ 30 เฟรมก็อาจจะไม่ถูกใจสำหรับใครหลายๆคนทาง Rockstar ก็เลยทำการแก้ไขข้อบกพร่องตรงนี้นะครับทำให้ตัวเกมเนี่ยเล่นได้ลื่นมากขึ้นนะครับเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้สำหรับณจุดๆนี้นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าเกม GTA San เวอร์ชันมือถือนะครับให้ภาพสวยนะครับผมก็ลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปปรับเล่นกันดูนะครับบอกเลยว่าทำให้ตัวเกมเนี่ยสีสวยมากขึ้นเลยนะครับหลังจากที่เราเคยเล่น GTA San ที่มันโทนแดงๆส้มๆนะครับมาค่อนข้างนานเลยนะครับก็ลองเอาเทคนิคเหล่านี้นะครับลองไปปรับกันดูทำให้ตัวเกมเนี่ยสวยขึ้นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม let's go.